เหตุการณ์ณตอนนี้พี่น้อง ฝนตกแห้งครับ พายุ พายุเข้าพี่น้องฝนตกแห้ง <coughs> ตาหน่ายเนาะ พาเก็บของครับ เป็นไดอ้าย เรา
ครับโอ้เฮา ก็ส่ำสิเว้าเนาะ
ฮะ
ที่แรกอันก็
เฮ็ดบาป
คือๆอยู่แหม
เฮ็ดบาปเราเนาะ
โอ้
ฝนแหม
ขึ้นบ่แรงแล้วแหม
ตาหน่ายโพด
เอาแล้วเราจั่งซี้ล่ะอดเอา
สถานการณ์สดสดร้อนร้อนเลยพี่น้องตอนนี้ ณ ตอนนี้ครับ
ลมครับลม
ลมมันลมบ่แม่นบ่คันฝน
ลมลมแรงตอนนี้ อ้ายเรากำลัง คุมเอาเต็นท์ลงอยู่
คันฝนตกมันบ่มีปัญหาดอกฝนตกซื่อซื่อ
ซื่อๆบ่มีปัญหาครับ
แม่น
ว่าเรามันใจเกินร้อยอยู่แล้วแต่ว่าลมนี่ติมันแรง
เอาบ่อยู่อีหลีเดะ
เอาพ้อกัน
ครับ
ดีก่อนดีก่อน
เอาไปเก็บของ พี่น้อง ฟ้าแดง ตายตายตาย ระวังระวังโอ้ ตาหน่าย เขียงคักไอ้ดิเขียงคัก
เดี๋ยวอันใดก่อน อันใดเอาไปได้ก่อนก็เอาไปก่อน
ตาหน่ายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ทางผมกำลังเก็บของ ตอนนี้ ฝนตกซื่อบ่เป็นหยังดอกเนาะมันลมเนาะ ปัญหาคือมันลมตอนนี้ ฟ้าแดงจึ่งครึ่ง มาแรง กำลังเก็บของแน่นกำลังเก็บของ
เก็บของพี่น้อง ขอบคุณ
ไอ้ปอน เป็นนำไอ้ปอนออกไปลำซิ่งอะนะ
ถ้าเดี๋ยวเราจะค้ำอยู่ เขาเจอพิธีกรไหม
โอ้เจิมเจิมวิธีก่อนไหมติ
เห็นใจ
ตรวจคอนวอยตอนตอนนี้คอนวอยก็เขาเจ้าพากำลังกัน
พี่น้องหมอลำหลายๆ
ม้าง ม้างก็ม้างลงบ่ได้มันยากกว่านี้ ต่างฝ่ายต่างเก็บของพี่น้อง กำลังเก็บของ เป็นจั่งใดพี่ เอาจั่งใดต่อเรา
เก็บของ หาหม้องพัก
หนี
หาหม้องพัก
เฮ็ดบาป
ถ้า
บ่สมอั่นฟ้าวเหยียบรถมา
อืม ก็ส่ำกับว่าเราวันนี้เราก็ลงทุนแล้วก็
มื้อนี้หลุบ
หลุบ
ขาดทุนเดะเพราะว่า เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันมา มาไกล พร้อม
มาไกล
งาน งานประเดิมพร้อมเดะ
งานแรกพร้อม ยกเลิกเบิดเขาเจ้าก็ยกเลิกคือกัน วงอื่นคณะอื่น
มัน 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 มันห้ามไม่ได้ครับ มันเป็นพายุ พายุมา
โอเค
กินแล้วก็ไปนอน